ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของ Urng อีกแล้วนะคะ Urng นะคะ แพทย์หญิงปรณีชัตธานีนะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยมากๆนะคะ ที่ Urng หายไป นานพอสมควรนะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการแบบพยายามปรับตัวก็คือกลับไปทำงานตามปกติของ Urng นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Urng รู้สึกว่า วันที่อัดคลิปอะอยากจะอัดในวันที่แบบเหมือนรู้สึก happy มากๆ แบบอารมณ์ดีสุดๆอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเป็นแบบเหมือน energy ที่เป็นพลังงานบวกที่จะแชร์ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะไปอัดในวันที่เรารู้สึกว่ามันอืดๆหรือว่าแบบเฉยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าวิธีการเล่าหรือว่า ความรู้สึกที่แบบอยากจะแชร์ของ Urng มันอาจจะน้อยลงนะก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าได้รับอะไรที่มันเป็นลักษณะนั้นไปเนาะก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่า โอเคแหละหลังจากนี้ไป Urng คิดว่า Urng เริ่มที่จะปรับตัวได้มากขึ้นนะคะก็อาจจะกลับมาแชร์ได้บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้แชร์เรื่องอะไรนะช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะก็จะได้เป็นอีกไอเดียให้ Urng นะคะเพื่อจะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาแชร์กับทุกๆท่านนะคะ โอเคข้อมูลวันนี้ที่ Urng มองว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะเอามาพูดนานแล้วนะแต่ว่า คือพูดตรงเลยว่ากลัวเป็นประเด็นดราม่าแบบมันดูจะแบบเกี่ยวข้องกับการเมืองอะไรอย่างนี้เยอะด้วยก็เลยไม่ได้พูดถึงนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีชุดข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเอามาแชร์กันได้นะคะก็เลยจะขอพูดก็คือในเรื่องของการ เลือกฉีดวัคซีนนะระหว่างการที่จะเลือกฉีดซิโนฟาร์ม ซึ่งเป็น inactivated vaccine หรือว่าเชื้อตายนะ2เข็มหรือจะเลือกฉีดที่เป็นซิโนแวคบวกกับแอสตร้าเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนที่ฉีดฟรีตอนนี้ของประเทศเราอยู่นะคะว่า Urng จะเลือกอันไหนมากกว่ากันแล้วเหตุผลเนี่ยคืออะไร คือโอเคเอิงตอบก่อนเลยว่า Urng อ่ะจะเลือกฉีดที่เป็นซิโนแวคบวกแอสตร้าเซเนกามากกว่า ไม่มีประเด็นทางการเมืองเกี่ยวข้องไม่ได้รับผลประโยชน์จากฝ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะใครก็ตามนะเหตุผลของ Urng เนี่ย ข้อที่1เลยก็คือ เรื่องของ ผลที่ได้จากการฉีดก็คือเป็นการกระตุ้นภูมิที่เกิดขึ้นนะคะจริงๆอ่ะเรามีชุดข้อมูลของอาจารย์ยงอยู่แล้วก็คืออันนี้ที่เป็นแผนผังของคนที่ฉีด อันแรกเนี่ยก็คือเป็นฉีดซิโนแวค2เข็มใช่ไหมคะแล้วก็มีที่ฉีดซิโนแวคสลับกับแอสตร้าเซเนกาแล้วก็เป็นแอสตร้าเซเนกา2เข็ม แล้วก็เป็นซิโนแวคแอสตร้าเซเนกาก็คือมีการกระตุ้นเข็ม3เนาะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเทียบกับคนที่เคยป่วยแล้วก็เป็นติดโรคมาแล้วก็หายแล้วก็สร้างภูมิ จะเห็นว่าคนที่ฉีดซิโนแวคเนี่ยภูมิขึ้นพอๆกันกับคนที่เคยติดแล้วหาย ในขณะที่คนที่ฉีดซิโนแวคสลับไปแอสตราเนี่ยภูมิมันขึ้นเกือบจะเท่ากันกับคนที่ฉีดแอสตรา2เข็มเลย ส่วนคนที่ซิโนแวคครบแล้วแล้วก็กระตุ้นแอสตราเนี่ยแน่นอนว่าพุ่งกว่ากลุ่มอื่นทุกคนอยู่แล้ว อันนี้คือข้อมูลชุดที่1ของอาจารย์ยง ทีเนี้ยก็จะมีหลายๆคนมองว่าชุดข้อมูลมันอาจจะคนไม่เยอะหรือว่าทำในไทยหรือว่าเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องของแบบว่า มีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็โอเค ถ้าไม่เชื่อข้อมูลชุดนี้ไม่เป็นไร มันยังมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งซึ่งอันเนี้ยตีพิมพ์ ศึกษากันในประเทศอินเดียนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการฉีดวัคซีนในรัฐอุตตรประเทศของอินเดีย ซึ่งมันเป็นความผิดพลาดนะ ดังนั้นมันก็เลยจะมีประชาชนที่อยู่ในกลุ่มศึกษาเนี่ยแค่ 20 คนเท่านั้น ผิดพลาดยังไง ผิดพลาดก็คือว่าจริงๆแล้วอินเดียเนี่ย ประชาชนกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้รับวัคซีนของโควาชิลซึ่งเป็นแอสตราเซเนกาเข็มแรกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มารับวัคซีนเข็มที่2 จริงๆอ่ะเขาจะต้องได้รับแอสตราให้ครบ2เข็ม แต่ดันเกิดผิดพลาดตอนที่ฉีดเลยได้ฉีดเป็นโควาซิน ซึ่งก็คือเป็นวัคซีนเชื้อตายจาก บารัตไบโอเทคของอินเดียเขา เป็นเข็มที่2แทนทั้งหมดเลยทุกคนในกลุ่มศึกษาเนี่ย ทีเนี้ยเขาก็เลยลองมีการศึกษาในกลุ่มคนที่มีการฉีดวัคซีนผิดพลาดเนี่ยค่ะ เพื่อมาดูว่าการกระตุ้นภูมิเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็พบว่าการกระตุ้นภูมิของคนที่ฉีด2อันสลับกันเนี่ย คือเราเดาได้อยู่แล้วว่าโอเคมันมากกว่าคนที่ฉีดเชื้อตาย2เข็ม แต่ที่น่าตื่นเต้นหรือว่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นเนี่ยก็คือว่า คนที่ฉีดสลับกันนะแอสตราแล้วตามด้วยเชื้อตายนะ ภูมิขึ้นดีกว่าคนที่ฉีดแอสตรา2เข็มด้วยซ้ำ แล้วพอเขาวัดตัวที่เป็น neutralizing titer ของDelta variant หรือว่าการต่อสู้กับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็พบว่ามันดีกว่าคนที่ฉีดแอสตรา2เข็มด้วย แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าโอเคจำนวนคนศึกษาเขาน้อยจริงๆเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ขออาสาสมัครมาศึกษามันเกิดจากการฉีดวัคซีนผิดพลาด แต่ว่าก็อาจจะนำไปสู่การศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าการมีอาสาสมัครเพิ่มเติมในอนาคตนะคะอันนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตนะแต่ไงก็ตามมันก็มีชุดข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะตรงกัน กับชุดข้อมูลของอาจารย์ยงที่บอกว่าการฉีดสลับวัคซีนกันเนี่ยมันกระตุ้นภูมิได้ดีกว่า ทีนี้ถ้าอธิบายตามหลักวิชาการเลยนะหลักวิชาการก็คือ ต้องบอกก่อนว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเราอ่ะมันแบ่งเป็น2อย่าง1คือ innate 2คือ acquired innate เนี่ยก็คือเกิดมามีเลย acquire เนี่ยแปลว่าได้รับมา เกิดมามีเลยอย่างเช่นเกิดมาเรามีผิวหนังเลยผิวหนังเราก็จะป้องกันไม่ให้พวกเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราตั้งแต่แรกเกิดเลย หรือว่าในกระเพาะอาหารเราเนี่ยมันมีกรดที่แบบเข้มข้นไฮโดรคลอริกเข้มข้นเลย เวลาเรากินอะไรเข้าไปอ่ะเชื้อโรคมันก็จะต้องผ่านกระเพาะแล้วมันก็จะไปตายในกระเพาะเราจำนวนมากเลยตรงนี้ก็คือมีมาตั้งแต่เกิดแล้วมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็คือเกิดมาพร้อมกับระบบนี้อยู่แล้ว อ่ะ ตรงนี้เป็นขาหนึ่งทีนี้วัคซีนอ่ะมันก็จะเป็นขา acquire อยู่แล้วก็คือได้รับมา ทีนี้ขาได้รับมาเนี่ยมันก็จะแบ่งอีกย่อยๆ 2 อัน ก็คือ humoral immunity กับ cellular immunity ขอแบ่งง่ายๆ สุดๆ เลยก็คือ humoral immunity เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้าง antibodies ที่จะไหลไปตามเลือดของเรา ก็จะไปจัดการพวกไวรัสที่มันอยู่ตามเส้นเลือดของเรา ในขณะที่ cellular immunity เนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ lymphocyte เป็นพวก T cell ที่ จะไปต่อสู้กับ เซลล์ที่โดนไวรัสแบบกินอะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีโควิดใช่ไหม เข้ามาในทางเดินหายใจของเรา พวกเยื่อบุทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันโดนไวรัสโจมตี ตรงนี้ก็จะต้องเป็นใช้พวก cellular ไปจัดการ ถูกไหมคะ จัดการในเซลล์ ในขณะเดียวกันเนี่ยไวรัสเขาก็พยายามที่จะแบ่งตัว แล้วก็ส่งตัวเองไปตามกระแสเลือด เพื่อให้ไปโจมตีอวัยวะอื่น ๆ ได้อีก ตรงนี้เราก็จะต้องใช้ตัวที่เป็น humoral ก็คือแอนติบอดีจัดการในเลือดเพื่อไม่ให้มันไปต่อ อ่ะหลักการมันจะประมาณนี้ ทีเนี้ยวัคซีนแต่ละชนิดอะเขาอาจจะกระตุ้นไม่เหมือนกัน ก็คือพวกวัคซีนเชื้อตายเนี่ยเขาจะกระตุ้น humoral หรือการสร้างแอนติบอดีในน้ำเลือดได้ดี ก็คือซิโนแวคซิโนฟาร์ม อ่ะในขณะที่พวก viral vector อย่าง astrazeneca หรือ mRNA อย่างไฟเซอร์โมเดอร์นาเองเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นตัว cellular immunity ได้ดีกว่า ทีนี้มันก็ตรงตามหลักการเลยถ้าเกิดเรากระตุ้น 2 ขา มันก็น่าจะได้ผลมากกว่าที่เราจะกระตุ้นขาเดียว ถูกไหมคะ แล้วก็มีโอเคงานวิจัยออกมาประมาณนึงที่ก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเพราะว่า 2 ที่มันตรงกัน ไม่ใช่ที่ใดที่หนึ่งที่เดียว อ่ะอันนี้คือเหตุผลข้อที่1นะ อันนี้คือเหตุผลข้อที่ 1 ว่าทำไมเอิงถึงเลือก ซิโนแวคกับแอสตรา ทีนี้เหตุผลข้อที่ 2 เป็นเรื่องของ budget ในการที่จะเอามาจ่ายเงินละ คือถามว่า จริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเอิงอ่ะไม่ได้คิวนะ แล้วจำเป็นจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อซิโนฟาร์มจะทำไหม บอกเลยว่าทำคือจริงๆอ่ะอะไรได้ก่อนเอาอันนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมี budget จำกัดแล้วอยากจะมา plan ว่าจะซื้ออะไรบ้าง ถ้าเราจะซื้อ Sinopharm 2 เข็มอ่ะ มันได้ผลน้อยกว่าที่เรารับวัคซีนซิโนแวคบวกแอสตราอยู่แล้ว ถ้างั้นน่ะเราเอาเงินจำนวนนี้เก็บไว้แล้วไปซื้อ mRNA อย่างโมเดอร์นาดีไหม เพราะอย่าลืมว่าพอเราฉีดซิโนแวคแอสตราใช่ไหม แล้วถ้าต่อด้วย mRNA อ่ะมันมีชุดข้อมูลที่เขาทำกันทั่วโลกอยู่แล้ว เอิงก็เคยพูดไปแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการฉีดแอสตราแล้วสลับไปเป็น mRNA เนี่ย คือเราสามารถกระตุ้นภูมิได้พอๆกันกับที่ฉีด mRNA 2 เข็ม ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปอีกสำหรับคนที่ฉีด booster เป็น mRNA ว่ามันน่าจะได้ผลดีกว่า คนที่จะเป็นแบบ Sinopharm 2 เข็ม ตรงนี้เอิงก็เลยมองว่ามันเหมือนกับบวก2ข้อร่วมกัน ก็เลยเลือกที่จะฉีดเป็นซิโนแวคบวกแอสตร้าเซเนกานะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเอิงได้ซิโนแวค2เข็มไปแล้วนะ ก็ อาจจะเลือกไม่ได้แต่ว่าโอเค เรื่องของการกระตุ้นต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็คงจะต้องกระตุ้นอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ค่อยมาดูกันว่าอาจจะเป็นตัวไหนมากระตุ้น ตรงนี้นะคะเอิงมองว่ามันน่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วๆไปนะที่แบบว่าจะ plan ว่าตัวเองจะได้วัคซีนอันไหนหรือว่า ในคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะแล้วก็ยังกังวลอยู่เพราะเห็นมีหลายคนยังถามมึงอยู่นะว่าการฉีดสลับยี่ห้อเนี่ยมันน่ากลัวหรือเปล่าหรือว่าเป็นอันตรายไหมนะคะจริงๆอ่ะ ก็คือวัคซีนทุกตัวมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าความเสี่ยงอ่ะมันน้อยมากก็น่าจะคุ้มค่ากันกับความเสี่ยงที่ เรียกว่าไงเราไม่ติดหรือว่าถ้าติดแล้วไม่เป็นอาการหนักๆตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่า ซึ่งนอกจากแค่อาการหนักแล้วอ่ะมันยังมีแบบที่แบบหายแล้วยังไม่หายดีอย่างลองโควิดที่เอิงเคยพูดไปนะคะก็เอิงคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเล้าเหลือมันไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือเราน่าจะแบบป้องกันไว้น่าจะดีกว่านะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามหรือมีเรื่องอะไรอยากให้เอิงทำเพิ่มนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเอิงด้วยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเอิงอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วถ้าเกิดพิมพ์มาแบบสุภาพเป็นปกตินะแต่ว่าถ้าอะไรแปลกๆเอิงก็อาจจะข้ามไปเหมือนกันนะคะ โอเคใครฟังมาถึงคลิปนี้แล้วนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเอิงด้วยนะคะเอิงก็ จะรีบมาทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนฟังกันต่อนะคะอย่าลืมบอกนะว่าอยากได้คลิปอะไรโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ